ดับเบิลค่ะสาธุขอบคุณ
ไอพี่สมชายบอกเศษเงินนี่เหรอ
เศษเงิน
ทำไมเศษเงินเยอะอย่างเงี้ย
เศษแบงค์ร้อยเลยเย
ดูจำนวนดูจำนวน
้
โอ้2 2 2 2 2
ค่ะขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่
ค่ะ
อ้าวตายไม่ทัน
ค่ะข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
อันนี้ทางนู้นทางนู้นทางล่าง
เอาเก็บไปไหนวะ
เย้
เท่าไหร่
AS
21 บาท
2,900
2,900
เลขสวย
ขอบคุณครับ
2,900ค่ะ ไหนด้านหลัง
ใส่ไหมครับใส่ไหมครับ
ไปแล้วครับ2 2 2 2 2
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไร
มาให้ไปเลยเปล่าเนี่ย
ด้านหลังด้านหลัง
มาให้ไปเลยเปล่า
ไม้เป็นไร
พี่เป้พี่เป้
ทางนี้ทางนู้น ใส่ทำบุญไหมครับ
ใส่แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่จิตศรัทธาค่ะ
แล้วแต่จิตศรัทธาครับแล้วแต่ความงบครับแล้วแต่ความงบ
ขอบคุณค่ะนู่นด้วยนู่นด้วยขอบคุณครับ
ทำบุญครับ
นู่นเลยครับ
ฝั่งเฟต้าฮะ
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะน้องทามใส่ตัวไหมไม่มีตังค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ค่ะน้องสาว ค่ะ
อปัจชเย
โอ้โห
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
จูจ้าขอบคุณนะคะ
อันนี้
ไปหมดแล้ว ให้ด้านหน้าเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหาคนนับ
คนนับ
หาคนนับด้วย ขอบคุณครับ หมดยังครับ
หมดหรือยังเอ่ย
หมดยังครับ ใครจะเบิ้ลไหมครับใครจะเบิ้ล
พี่ลิจะเบิ้ลใช่ไหม
เหนะเห
ไอ้พวกถามให้แจกหมูบ้างอ่ะ
เฮ้ยแป้งอย่าเพิ่งแป้งไม่ต้อง
เฮ้ยโชว์แต่เด็กเงียบๆ เพลงเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวนึกเพลงก่อน ต้องไปถามพี่เขาพี่เขาอยู่
นี่หนูยังไม่ได้
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร ช้าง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  ถ่ายรูปอ่ะ รักงานเหรอ พี่รักไปร่วมกับพี่สมชาย แบบแบบ
สัมภาษณ์คนกิน
อยากกินปูปลาร้าแซ่บมาก
ไม่กล้ากินเลย
มาแค่พูดว่า meeting ฝั่งธนแต่รู้ดิมันก็มาอยู่พวกเนี้ย
ก็บอกรวม meeting ใหญ่
เราก็บอกรวม meeting ใหญ่ใช่ไหมก็บอกถ้าพวกมารวมอะไรฝั่งธน มันก็บอก meeting ฝั่งธนเนี่ยแหละแล้วใครจะมาก็มาจบง่ายดี วันนั้นโผล่ในเฟซ
ผม หลังจากที่เราได้รวบรวมเงินนะครับจากในที่แจ้งไว้ว่ามีจากในเว็บด้วยนะครับแล้วก็จากที่เพื่อนๆนะครับใส่ซองมานะครับรับมาจาก เพื่อนๆที่ทำงานในบริษัทต่างๆนะครับรวบรวมมาจากหลายๆที่แล้วก็เมื่อกี้ที่เราเรียรายจากเพื่อนๆมาอีกทีหนึ่งเบ็ดเสร็จนะครับขอแจ้งนะครับว่า3หมวดที่รับมานะครับ วันนี้นะครับมีเงินทั้งหมด 43,420 บาทครับ ขอบคุณมากมากๆขนลุกเลย ขนลุกเลย นะครับอันในหมวดนี้เนี่ยยังไม่รวมของทางเฟียต้าเลยนะครับขอเชิญทางเฟียต้าด้วยครับ นะครับต้องเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ทาง ฟอร์ดเฟียต้า
แล้วกล้องมาอยู่ที่คอ พี่ถ่ายยังอ่ะ พี่ไปดิพี่ไปดิ
ก็เป็นทางของทางของเฟียต้านะครับ นะครับนิดนึงนะครับให้กับทางไทยพนาสองกับทางขอโควต้าด้วยครับเชิญครับ
ก็ในนามของมูลนิธิคุ้มครองเด็กนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของเด็กๆก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ ได้มาให้ความช่วยเหลือเด็กๆของเรานะคะครูนุ่นก็ย้ำกับเด็กอยู่เสมอว่าพวกเราอยู่ได้เพราะว่าน้ำใจจากผู้คนในสังคมที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อันนึงที่ เด็กๆจะต้องเรียนรู้จากการที่มีพี่ๆเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็คือการแสวงหาความเจริญงอกงามใส่ตัวโดยการเสียสละให้ผู้อื่นนะคะ อันนี้เป็น สิ่งที่ครูรุ่งอยากให้เด็กๆนำไปปฏิบัติในชีวิตนะคะ เราได้รับมาแล้วเราก็มอบให้คนอื่นต่อไปอีกคนสองคนหรือสามคนเป็นทวีคูณนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะในน้ำใจที่ทุกๆท่านได้มาที่นี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะเด็กๆค่ะขอเสียงขอบคุณด้วยค่ะ
ให้น้องๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาร่วมกันร้องนะครับเป็นเพลงที่ร่วมกันช่วยกันสร้างสรรค์ให้พวกเราได้แสดงความยินดีนะครับว่าเรามางานนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีนะให้พวกเราได้ให้น้องๆได้รับความสุขหนึ่งในความสุขนั้นนะครับก็เราก็จะได้แบ่งปันให้เพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับมาร่วมกันครับร้องเพลงครับขอเพลงนี้ร้องง่ายๆนะ นะครับ3 4สุขสันต์วันเกิดนะครับก็เป็นวันที่ดีๆนะครับมีเพื่อนในสมาชิกนะครับสมาชิก
37
60หรอ <laughs> นะครับคุณฝนนะก็เกิดวันนี้ด้วยแล้วก็ดีใจนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณฝนนะขอให้มีความสุขมากๆครับ
บอลไม่ต้องร้องพี่ฝนไม่ต้องร้อง
อ่าค่ะ
ให้ลูกโชว์หน่อยให้ลูกโชว์หน่อย ไข่มุกไข่มุก อ่ะฟังน้องก็จะร้องเพลงให้ฟัง
แม่ช่วยดิ
ที่นี่ผลมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้มาวันนี้ เด็กๆเขาก็จะมีเพลงที่ประจำของเขานะคะ เป็นเพลงที่มีความหมายที่ บอกได้เลยว่าทำไมเราถึงได้มาพบกันที่นี่นะคะสำหรับทุกๆท่านที่มาและก็เด็กๆที่นี่นะคะ ค่ะเพลง น้องๆพร้อมยังคะ เริ่มค่ะ ดังสายลมที่พัดพา พาใบไม้พัดปลิว ดังสายน้ำที่ไหลเวียนพัดพา ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ ดังดวงใจของเราฟันฝ่า ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ ดังดวงใจของเราฟันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ ดังดวงใจของเราฟันฝ่า
ไอ้ไข่มุกเต้นหน่อยดิ
ไอ้เสื้อเขียวสู้เอา
มาได้สองเขาประกวด
อ้าวน้องเบสอีกคนนึงตบมือเลย อ่ะเริ่ม3 4ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตมันมีสีดำมีสีดำมีสีดำมันข้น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 แบบแรกก็มีแบบก้อนก็มีขมกำลังดี
โอ้ยลุยฝนไม่ติด
แม็กกี้ช็อกโกแลต
เฮ้ยเดี๋ยวสองคนนี้ ขอกราบเรียนเชิญพี่ๆรอบที่สองไปถ่ายรูปกันทีเถอะ
ครับ30ขึ้นนะครับ30ขึ้น
โอ้ยรอดพี่
โอ้โหหน้าแกเกินแล้วล่ะ
ทีละกล้องทีละกล้อง หนึ่งสอง
มองกล้องกลางไว้
ปวดขี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง สองไว้สองไว้สอง
เบิ้ลเลยครับชอบเบิ้ล
สองไปสองไปเรื่อย
หน่อย ยิงดิยิงยิงยิง
16แอคไปขยับไปเรื่อยเปลี่ยนท่าไปเร็ว
เฮ้ยพี่อย่าไปเยอะผมต้องตามดิ
เฮ้ยลูกใครว่าไปเก็บดิ
หนึ่งสองสาม
ตามติดตามแล้วเข้ามา
เป็นช่างกล้องที่เรียบร้อยมาก เรียบร้อยมาก พับเพียบถ่ายด้วยอ่ะ
โยตั้งมาแล้วเข้ามาเร็ว
ไม่ได้คุณทำหน้า
เร็วเร็ว
จะเห็นเลยอยู่
ตั้งไว้กี่นาทีอะพี่ โอเค